ทีนี้มาถึงคำว่าเปรตเปรต ที่เด็กๆก็พูดเป็นนะ ด่ากันเป็นว่าไอ้เปรตไอ้เปรต ได้ยินคำสั่งสอนของไอ้คนแก่ๆพูดกันมาว่าไอ้เปรต เป็นเปรตรูปร่างน่ากลัวเป็นคนอดอยากหิวกระหาย ร่างกายทุพพลภาพ ปากเท่ารูเข็มท้องเท่าภูเขา มันมี แต่มันก็ไม่รู้ว่า ในความหมายที่แท้จริงนั้นเป็นอย่างไร ในภาษาคนก็หมายถึงเปรตเปรตอย่างที่เขาพูดกันนะ แต่ในภาษาธรรมหมายถึงผู้ที่หิวอยู่ด้วยความโง่หิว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  อำนาจของความโง่ทำให้หิวหิวหิวนั่นคือเปรต อาจจะเป็นเศรษฐีอยู่บนวิมานก็ได้ ถ้ามันหิวอย่างไม่รู้จักจบจากสิ้นหิวอย่าง ไม่รู้จักจบจากสิ้นก็เหมือนกับปากเท่าภู เท่ารูเข็มท้องเท่าภูเขา ในคำว่าเปรตเปรตอยู่ในรูปร่างอะไรก็ได้ แต่มันมีความหิว หิวด้วยอำนาจของความโง่ ยิ่งได้ยิ่งหิวถ้าเป็นเปรตนะ พอยิ่งได้มาเท่าไรมันยิ่งเพิ่มความหิวมากขึ้นไปอีกได้ร้อยอยากมีพันได้พันอยากมีหมื่น มีบ้านหลังเดียวไม่พอตั้งหลายหลังมีรถยนต์คันเดียวไม่พอตั้งหลายคันมีภรรยาคนเดียวไม่พอตั้งหลายคนอันนี้ ว่ามันยิ่งได้ยิ่งหิวนั่นนะคือเปรต เข้าใจกันให้ดีๆอย่าไปนั่นกันมันนักคำว่าเปรตเปรตนี่รู้จักกลัวกันซะบ้าง คือความหิว